ชม อยากจะหาทางแก้ อยากจะหาวิธีการที่อยากจะรวย อยากปลดหนี้ อยากประสบความสำเร็จ จริงๆผม เคยพูดหลายๆครั้งนะครับ นอกเหนือจากการดูดวงเนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีเงินและหมดหนี้ได้ ถ้ารู้จักสองเรื่อง หนึ่งก็คือคุณผู้ชมรู้จักการทานอาหารมื้อเดียว การทานอาหารมื้อเดียว คุณผู้ชมมีเงินเหลือเก็บแน่นอนครับ เรากินแค่หนึ่งมื้อแล้วเราเลิกกินสองมื้อ อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวจะโหย เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงาน ถ้าอยากจะมีเงินเหลือเก็บแล้ว ถ้าเรามีเป้าหมาย ไม่อยากจะไปกู้ยืมเงินใครอีกต่อไป คุณผู้ชมก็ลองใช้วิธีการเดียวกับผมนะครับ หิวก็กินอิ่มก็เลิก ทานอาหารมื้อเดียว มื้อเดียวในความหมายคือ กินแค่จานเดียวก็อิ่มนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำ แค่นี้เอง สองมื้อที่ไม่ได้กิน ถ้าเรากินมื้อละ100เราก็จะเหลือเงินเหลือเก็บไว้กินมื้อต่อไป 200 บาท 30 วันก็ 6,000 บาท ถ้า 1 ปีก็ 72,000 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้จักทฤษฎีของผมมากกว่านี้ก็คือการทำ fasting น้ำดื่ม เขาเรียกว่า water fasting water fasting ก็คือการดื่มน้ำอย่างเดียวทั้งวัน คุณผู้ชมก็แค่ตื่นมาดื่มขวดที่ 1 500 ซีซีหรือ 600 ซีซีก็ได้นะครับ เป็นน้ำแร่ได้ยิ่งดี ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ดื่มทุกๆ 2 ชั่วโมง 1 ขวด ทุกๆ 2 ชั่วโมง ดื่มให้ได้ 6 ถึง 8 ขวด วันนั้นก็จะประหยัดเงินไปอีกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดื่มน้ำอย่างเดียว ก็ไม่ต้องมีอาหาร ก็จะประหยัดเงินไปอีก ฉะนั้นการหาเงิน 72,000 บาทใน 1 ปี เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะ หรือ 6,000 บาทต่อเดือน ถ้ากินแค่มื้อเดียว คุณผู้ชมเอาไปจ่ายค่ารถค่าไฟค่าเล่าเรียนลูกยังได้เลย ลูกเรียนปีละ 30,000 60,000 บาทสมมุติ ก็ยังมีเงินส่งลูกเรียนด้วย แต่ถ้าบ้านไหนพร้อมใจกันทำล่ะ พ่อแม่ลูก กินเหลือมื้อเดียวพร้อมๆกัน ก็เหลือแค่300 บาท กิน3 คนคนละ100แต่ถ้าไปซื้อกับข้าวมาบอกให้เลย ถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัด กับข้าว 15 บาท 20 บาทยังมีอยู่นะครับ หรือกับข้าวไม่เกิน 30 บาท 40 บาทยังมีอยู่ ที่ต่างจังหวัด ที่เชียงรายเชียงใหม่ยังมีอยู่เลยครับ จะยิ่งประหยัดนะ ถ้าสมมุติเรากินมื้อละอ่ะผมพูดถึงร้านผัดไทย ร้านกะเพราที่อยู่หลัง Lotus Express ที่ วงเวียนหอวงเวียน สันติธรรม เป็นร้านสองผัวเมีย ทำอร่อยมาก เขาขายแค่35 บาทเองครับ35 บาทนี่จานเบ้อเร่อนะ คือพูนเลยนะ เต็มๆเลยนะ แล้วจานเขาใช้จานใหญ่อย่างเดียวไม่มีจานเล็ก 35 บาท กินกัน3พ่อแม่ลูก เท่าไหร่อ่ะ339ก็115 บาท115 บาทกิน3คน เมื่อกี้บอกแล้วนะว่ามื้อละ100นี่ต่อคนแต่ครั้งนี้คือกิน35 บาทซึ่งผมก็กินอย่างนี้เนาะ อ่ะ35 บาท3คน115 บาทเหลือเงินเหลือเก็บอีกเยอะเลย ฉะนั้นผมว่าอยู่ที่การใช้ชีวิตเนาะ หลายคนยังติดสูบบุหรี่กินเหล้าติดกัญชา เสพกระท่อมกินยาเสพยาเสพติด เที่ยวเตร่ ดื่มเบียร์ ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าขาว หรือว่าบุหรี่มวน ที่เป็นม้วนก็ได้ หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้า ผมบอกให้เลยว่าการดำเนินชีวิตของคนเราอะ ถ้ามาถึงจุดหนึ่ง แล้วถ้ามันสุขภาพไม่ดีแล้วมีโรค เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องการกินมื้อเดียวแล้วนะ เพราะว่า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ผมดูในรายการคนคนหนึ่ง ชื่อคุณทอม ก็อยากจะบอกว่า เขาออกมาพูดเมื่อวันสองวันเนี้ย ว่าสุขภาพไม่ดี ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า คำพูดหนึ่งก็กลัวตายอีกคำพูดหนึ่งก็ปลงแล้วก็รู้สึกว่าพร้อมตาย แต่มันไม่ได้ตายเดี๋ยวนี้ไง มันทรมาน ร่างกายเขาไม่ไหว อายุเขาก็แก่กว่าผมแค่4 ปี ผมอายุ55คุณทอมอายุ59ห่างกันแค่4 ปีนะ ผมสามารถต่อยมวยได้ชั่วโมงครึ่งสบายๆว่ายน้ำได้สบายๆ ขี่ปั่นจักรยานนี่คือทำได้ภายใน1 วันเนาะ ซิทอัพเป็นพันๆครั้งได้สบายๆเล่นกล้าม ฟิตเนส วิ่งทีก็1 ชั่วโมง50 นาทีขั้นต่ำ ลองนึกดูว่าผมทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำก็ยังคงเดิม ก็เพราะว่าผมมีลมหายใจโพเพทัส ผมมีอาหารมื้อเดียว ผมมี fasting แล้วผมก็นอน 9-12 ชั่วโมง แนะนำนะครับถ้าอยากจะสุขภาพดีทำตามผม รับรองว่าแข็งแรงแน่นอน ป่วยอยู่ไม่มีแรงมีโรคภัยไข้เจ็บ หาย 1,000,000% นะฉะนั้น ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวทำอย่างที่ผมบอกแม้กระทั่งคุณทอมนะครับ ก็เขาออกมาพูดจริงๆอายุก็ไม่ได้ต่างจากผมมากนะแม้กระทั่งดาราหลายๆคน อย่างมากก็มากกว่าผม3 ปี 5 ปีหรือ2 ปี เหมือนอย่าง ใครหลายๆคนแล้วกันดาราหลายๆคน ผมว่าผิวพรรณผม ประสิทธิภาพศักยภาพสมรรถภาพแม้กระทั่งสติปัญญา ผมกล้าพูดเลย ว่าคุณผู้ชมถ้าฝึกลมหายใจโพเพทัส แล้วรู้จักน้ำหนักจักรวาลคือน้ำหนักที่ใช่ตัวเราที่ทำให้เราแข็งแรงและอ่อนกว่าวัย บอกไว้เลยนะว่า อันนี้โดน แมวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะผิวจริงไม่ได้เป็นงี้นะผิวจริงมันจะเป็นงี้นะขาว อ่ะก็ ถ้าอยากจะสุขภาพดีแล้วไม่ป่วย หรือป่วยแล้วอยากจะหายทำอย่างที่ผมบอก มันราคาแค่0 บาท การนอน ไม่ได้ใช้เงิน การทานอาหารมื้อเดียวประหยัด การทำ fasting ยิ่งประหยัด การมีลมหายใจโพเพทัส ยิ่ง0 บาท ลองเข้าไปดูใน YouTube ผมแล้วพิมพ์ การฝึกลมหายใจโพเพทัส ถ้าใครรู้จักผมตั้งแต่ปี 2000 ตั้งแต่ผมบรรยายแล้วก็ไปบรรยายในศูนย์ของผมเองด้วยเนาะแล้วก็ศูนย์ต่างๆที่ผมไปบ้านผู้ป่วย ตั้งแต่ปี 2025 ปี ผมเชื่อว่าทุกคน ยังจำผมได้นะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมทำตามและเดินตามผมจนถึงวันนี้นะ คุณผู้ชมต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม นี่แค่จุดเริ่มต้นง่ายๆแต่คนเนี่ยไปหาค้นคว้าไปทำห้องแลบ ไป ทำ experiments ต่างๆที่ไปทำทดลอง ไป discover สิ่งที่อยากจะได้ก็คืออ่อนกว่าวัยอายุยืนยาว ผมบอกให้เลยว่ามันอยู่แค่เอื้อมอยู่ปลายจมูกเรา คือลมหายใจของเรา แต่จะมีคนสักกี่คนที่เชื่อเรื่องนี้ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนานะครับ ไม่ได้อิงศาสนาลมหายใจโพเพทัสคือหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น ไม่ได้เกี่ยวศาสนาไม่ได้เกี่ยวคำสอนไม่ได้เกี่ยวพวกใครพวกมันไม่ได้เกี่ยวว่าศาสนาไหนดีกว่ากัน โลกใบนี้เกิดเป็นมนุษย์เราคือคนบนโลกใบนี้ ที่เป็นเพื่อนร่วมโลก แค่นั้นเองนะครับ